แล้วหอบเปลืองให้
เอาไปผูกทางใดงัวมื้อนี้ลุกเด้อล่ะลูกนั่งเบิ่งเป็นหยังจั่งนอนดีแท้บ่สบายบ่
งัวมันก็สิเป็นหยังงัวเอามากินน้ำอยู่นี่แล้วเอาไปผูกพุ่น
โอ้งัวมากินน้ำอยู่พี้เอาไปผูกพุ่นมื้อนี้กินข้าวแลงรึยัง
ยังแนวปลากินแกงปลาแล้ว
ผู้ใดได้ปลา
เอาไว้เจ้าได้ปลา
ได้ปลา พูดบ่ได้
ปลาว่าสิขอ
คนไปขายลอตเตอรี่
ปลาหน่อยแม่อีลางอีลังอีลังหลักสมมาพูดด้วย
ฮะ คนน้อยมีอะไรก็เออเขาให้เขาให้ถ่ายทางขวางแบบนี้แหละ
มันสมขาม
ทางขวางแบบนี้แหละมันจั่งสิได้รู้
อืม
ว่า ถ่ายจักนาทงนาที วันนี้งัวนี่ย้ายจักเทื่อล่ะพ่อใหญ่ลอย
ย้ายสี่ห้าเที่ยวพุ่นแหละ
ปาโธ่
อื่นก็สิเอาออกมาผูกทางนอกทางหนทาง
อิ่มบ่ เอาไปผูกแต่เลาะเลาะทางอย่าย้านนี่แรง ผูกเลาะเลาะทางไว้
แต่ที่จริงมันก็จอด
จอดจั่งใดเขาจอดอยู่เรือนยายแล้วข้อยอุตส่าห์ย่างมาจากพู้น นี่ก็มาจากตลาดละจ้ามาว่างหั้นนี่แหละมาจากตลาดก็ถามพ่อใหญ่ลอยว่าเลาเลี้ยงงัวหมดมื้อมื้อนี้ ให้เลาเป็นคนเบิ่งงัวเบิ่งควายมื้อนี้ เพราะว่างัวก็ตัวน้อยตัวดำมันนอนมันบ่ลุกมื้อวานนี่ก็มื้อเช้ามันลุกแล้วได้ย่างไปเบิ่งบ่กลางวันพ่อใหญ่ลอย
พอแล้ว
ฮะ
เลยก็มา
ฮะ ทีแรกเขาไปขายลอตเตอรี่คือกันแม่นบ่
ไปข้าวเที่ยวก็มาไปเที่ยงมันก็มา
สิมาไปทางอื่นอีกบ่
ก็แล้วมันก็มาเอาถึงว่า คนมาผูกไว้เลาะทางมันก็จุ่มเขามาผูกผีหมด
บ่มันผูกวังค่ำนี่บ่นี่
เออผูกแบบมันไปเฮือน
ผูกบ่ทันโดนแม่นบ่ผูกแล้วก็ค่ำข้อยก็มานี่บ่
อืม
เออ เออตอกไว้นี่แหละเพราะว่าลิต้นมันมันมันเลิกโพดหลุม
โลม
โอ้โลมแรงโลมแรงจน ข้อยเลยว่าโลมแรงหลายก็เอาออกมาทางนอกก่อนเถาะ
งัวจะว่าส่วนพระเทพพื้นงัว ไอ้งัวนมเหรอ
อือเท่
ใส่คอกแต่ เขากวาดออกคู่มือขี้มัน
โอ้ยบ่ไหวดอก
เขาเฮ็ดเทพื้น
บ่ไหวบ่ไหวดอก
อย่างอย่างหนา งัวนมฟาร์มงัวนมก็ ดีดี
เออ
ขี้บ่มีเลยงัวนมเขาเยอะ
โอ้ยก็สิเป็นหยังแล้วเราบ่มีทุนหลายขนาดนั้นเนาะ
เทพื้นอย่างดีของเขา
เราก็ให้มันอยู่ในดินในหญ้าคือเก่าหั้นตั่วเราบ่มีทุนหลายปานนั้น มื้อนี้บ่ได้อันนั้นบ่ได้แกงหน่อไม้อีกบ่
บ่
ข้อยว่าสิต้มใหม่เดะข้อยซื้ออันนั้นมาอยู่ข้อยซื้ออัน อันแมง น้ำยานางมาอยู่เมื่อคืนนี้ว่าสิเฮ็ดก็ว่ามันเมื่อยมันดึก
น้ำยานางบ่อันข้อยว่าสิแกะออก
ยะ ยามยานางเดะนั่น
บ่มันน้ำอิหยัง มันหวานบ่แกะเบิ่งโอ้ยซื่อๆอยู่
นะ น้ำยานางบ่รู้เรื่องอิหยัง
ซิมซ้ำ บ่รู้แหล้ว
สมมุติว่าแต่อันนี้ซื่อซื่อนี่เอ้ยน้ำยานางยังว่า
ว่าแต่ส้มผักเสี้ยน
อื้อมีอีกส้มผักเสี้ยนผักเสี้ยนบ่ได้เสี้ยน เออ
ถือเด้อว่า
เห็นเห็นน้ำยานางเป็นส้มผักเสี้ยนเนาะ
มันดำๆเว้ย
อืม ว้างัวมื้อนี้อยู่สวนบ้านงัว เดี๋ยวสิเอาเดี๋ยวเฟืองมันหอมมันกินบ่เฟืองเอามา
อ้าวเราคิดว่าเรื่องยาเนี่ย
เอาเอาให้มันกินทั้งแลงนี่แหละเอาให้มันกินกลางคืนนี่แหละละผูกสั้นๆนี่ให้มันกิน ผูกมันกินในมื้อนี้แหละเดี๋ยวสิไปเอามันผูกจักหน่อยนี่แหละ กะ
น้อยๆที่หอตกตะลมครับ
งัวน้อยตกลมแล้วแต่ว่า มันก็อันนี้มันจ่อยมันบ่มีกินหญ้าหลายมันก็จ่อยแรงเว้ย มันลุกบ่ได้เดะนี่มื้อวานนี่มื้อเช้าข้อยมื้อคืนไปเบิ่งก็บ่ลากบ่ได้มื้อเช้าไปก็เอิ้นที่เลยไปลากออกมาข้างนอกลากมาเสร็จเพิ่นว่ามันขาแข็งขาแข็งเขาจับพลิกพลิกไปอย่างแรงพลิกไปอย่างแรงข้อยก็ไปเกี่ยวหญ้ามาล่อเพิ่นเห็นหญ้ามาเฮาลุกขึ้นได้โอ้ยมีแรงจนว่า มันจ่อยเอาโพดเนาะงัวดำเฮา ก็เลยเอ้ยจะแม่นเป็นจั่งบุญแต่ว่า กะซั้นขออันหยุดส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เด้อเด้อจ้าเด้อกด Subscribe ให้นำกดกระดิ่งให้นำเด้อค่ะเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อค่ะ ก็สิได้เอาคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้ชมได้เบิ่งเด้อค่ะสวัสดีค่ะ